เต่าทอง ชาแนลพี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
คลิปใส่บาตรเช้านี้ บรรยากาศนะครับ เดินกลับไปแล้วนะครับบรรยากาศวันนี้เมื่อวาน พายุฝนมาพี่น้อง ข้าวที่ตากไปเปียกหมดเลย <laughs> ธรรมดาเจ้าของเขากำลังจะเก็บ กรอกใส่ถุงในสายๆวันนี้พี่น้องโอ้ยพระพิรุณ <laughs> มาซะ กระหน่ำเลยพี่น้องก็ทำให้ เปียกแฉะนะครับวันนี้ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะแห้งหรือเปล่านะครับ ก็มีผลส่งต่อๆ <laughs> ที่เราจะเกี่ยวมาลงก็ไม่มีที่ลงนะ ก็นี่แหละพี่น้องสภาพนะเกษตรกร ลงเร็วลงช้าเป็นธรรมดาอุปสรรคนะคือยักษ์ชูกำลัง ของชีวิตนะเกษตรกรนะครับ ก็ ยังไงก็ เหือดแห้งเป็นธรรมดาท้องฟ้าเมฆเวลาจะตกก็ตกเอาดื้อๆนะ <laughs> เป็นธรรมดานะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ